ครับพบกับช่องพาหาพาม่วน เมื่อนี้เฮาก็จะเอาเหือลงน้ำนะครับเฮาก็จะลองเบิ่ง นี่ครับ การเพิ่นขึ้น นี่ครับอยู่ระดับน้ำซ้ำนี่นะครับ กิ่งยับมาสุดเบิ่งสุดหัวเบิ่ง
มาเรียกว่า
เออนั่นละนั่นละ
มาดูดินี่
นี่ครับขนาดนั่งอยู่สุดหัว
อุ้ยมองว่างมองว่างมอง
อัน อันขึ้นไปอีกเบิ่งผู้หนึ่ง
เอาอยู่ในห้อง
แต่ขนาดนี้ก็ยังอันได้อยู่เพราะว่าเรือรุ่นนี้หมอนน้ำเพิ่นจะอยู่ทางหน้าแน่นะครับจะลงบ่หลาย นี่ครับ
สองคน
นี่ครับสองคน ก็ยังเขินพอดีเลยครับ ด้านท้าย อันน้ำหนักจักโล
แปดสิบ
แปดสิบ
โอ้
แปดสิบห้า
กิ่งมึงจักโลกิ่ง
เกือบเจ็ดสิบ
ไปแปดสิบห้า
ฮะ
แปดสิบห้า
ร้อย ร้อยห้าสิบ
ป้า
นี่ครับ สองคนนี่ร้อยห้าสิบกิโล จำว่ามาอยู่หัวสองคน
ได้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 
การโค้งเค้งบ่เท่าใด ยมบ่บางหัน
บ่
ยมเออยมเบิง ยมเอียงเบิงเอียงหน้าเอียงหลังเบิง
ยังบ่ไหวยังคนละข้าง
ตีงบ่แห้งแม่นบ่ตีงบ่แห้งซ้ำท้องกลม
บ่บ่
ก็คือของกลมก็คือของกลม
แม่นแม่น
อืมแน่นกว่ากัน
แน่นกว่ากัน
เออ นิ่ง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 กว่ากัน
นี่ครับ เวลาเฮานั่งอยู่หัวเรือนี่ก็เขินซ้ำนี่นะครับประมาณอยู่ นั่งขนาดนั่งสองคนนะครับก็อยู่ประมาณสิบห้าเส้น จากริมน้ำขึ้นมาหา ตรงที่นั่งนะครับ บัดนี้เฮาก็จะไป ขี่เครื่องเบิ่งนะครับบัดนี้ แต่ว่าสิมีหม่องขี่บ่ล่ะบ่เป็นตามีหม่องเพิ่นว่า
ยังว่าบ่มีนะ
ต้องไปฝากของมีหมด
สะพานมีคนบ่
แต่ว่า
โอ้
บอกอยู่แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายอยู่สะพานนะครับ
ใส่ลงไปให้ไปลงมา
ตัวนี้เดี๋ยวถ่ายถ่ายคลิปตัวนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าสิลงคลิปขี่เรือให้เบิ่งนะครับ
สอนการล่องเครื่อง
นี่ครับ ตัวนี้นั่งสองคนขนาดนั่งอยู่หัวนะครับ อ่านล่องยางไปถ่ายเบิ่งล่ะสุดเบิ่ง นี่ครับเห็นบ่ครับช่วงท้ายที่เจิดขึ้นมันจะเขิน ถ้า นั่งสองคนหัวถ่ายนะครับ นี่ครับ ผู้หนึ่งถ่าครับเครื่องอยู่พุ่น ทางนี้ก็จะเขินอยู่ประมาณยี่สิบห้าเส้น ถ้าครับเครื่องมันก็จะเหินขึ้นอีกนะครับ ตอนนี้คนนั่งอยู่หัว
อ่าที่ผมเตรียมมาเรียนอยู่
รุ่นนี้พอดีนะครับผมว่า พอดีใส่พอดีนี่เลย ผู้ใดมักก็ หรือผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า สี่ หนึ่ง หก สอง เจ็ด นะครับ Facebook นี่เป็นอ่อนการสร้างนะครับ หรือว่าเรืออุบล ถ้ามักจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ